คือวันเนี้ยพี่บอกว่าให้ตามายั่วลิงยั่วยั่วลิงเนี่ยนะแค่คิดก็ขนลุกแล้วแม่ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยอ้า ลิงลิงลิง
ฮะ
ตาแบบตาออกไปไม่ได้อะตาขยับไม่ได้อะออกไปหยิบซอสไปเติมซอสให้ตาหน่อยได้เปล่าอะ今動けないの代わりにソース取ってくれない
ตาเป็นไรอะตะคริวบอก
ไม่ใช่
เอ้า
วันนี้หนาวจังเลยลิงทำไงดี
อะ บทเธอต้องพูดว่าร้อนไม่ใช่เหรอ
อะ <laughs>
เปลี่ยนเปลี่ยนไหม
ลิงวันนี้ร้อนจังเลยอ่ะลิง
ร้อนบ้าอะไรหนาวชิบหาย
ลิงลิงลิง
ว่าไงเมริตา
จริงๆแล้วตาน่ะ ตาน่ะ
ตาน่ะ
รักลิงที่สุดเลยนะ
Me too.
นี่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 ลิงก่อนหน้านี้เห็นทำไรกินของเผ็ดใช่ป่ะชอบกินของเผ็ดใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
งั้นลิงกินตาเปล่าตาก็เผ็ดเหมือนกันนะ
เอ๊ะเน็กมุกต่อไปค่ะ
ไอ้ไม่กินเหรอ ลิงลิงรู้อะไรเปล่าน้ำแข็งใสอะเขาเรียกว่าหวานเย็นแต่สิ่งที่เธอเป็นอะเขาเรียกว่าหวานใจนะ คือตาเบื่อแล้วอะหน้าร้อนอะ
ทำไมเหรอ
ก็ตอนเนี้ย ร้อนแต่หน้าลิงอะ ลิงแบบว่าลิงอะแบลใช่ป่ะคือตาอยากแบลบ้างอะต้องทำยังไงอะทำปักจูอะ
ปากจูทำปากจูสิตา
เออ อ
ทำตา
อแอะ
ปากจูทำอย่างนี้
เอ๊ะ
ฉันที่ปากจะกินปากแล้วตา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไม่ได้
ปากจู เว้ยเว้ยเว้ย
อะ
เว้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำได้แค่เนี้ย
ตาขยับมาขึ้นกว่านี้หน่อยเร็วเข้าตอนนี้คนมีเวลาอยู่สามนาทีเชฟต้องจัดจานแล้วอะ
แต่ถ้าทำปากจูไม่ได้จะ I love you ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้คนจะต้องทำอยู่นี่ไงตาทำสิ
เอ๊ะ
ทำปากจูจูเราต้องทำปากจูให้ได้ไงปากจูเนี่ยเอาจะทำมากกว่านี้พยายามมากกว่านี้ไม่ได้ตามากกว่านี้ขาไกลๆขามาเรียก
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
จริงๆอะเซน่าน่ะไม่ได้อยากจะขออะไรมากจากตาได้หรอกนะแต่ว่าขอแค่นามสกุลที่พ่อให้มาได้ไหม